พี่ไมค์มีคอมเมนต์อยากให้แนะนำ Probiotic ที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้หน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ Probiotic ที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้เนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเป็นยี่ห้อที่มี สอง สายพันธุ์ขึ้นไป อย่างเช่นยี่ห้อ Floracto Biofit แล้วก็ Probac7 นะคะ ถ้าเป็นยี่ห้อ Floracto เนี่ยจะมีเชื้อจุลินทรีย์ทั้งหมด สอง สายพันธุ์ ถ้าเป็นยี่ห้อ Biofit จะมีจุลินทรีย์ สาม สายพันธุ์ แล้วก็ถ้าเป็นยี่ห้อ Probac7 เนี่ยจะมีจุลินทรีย์ หก สายพันธุ์ บวกกับ Prebiotic อีก หนึ่ง สายพันธุ์ ซึ่งตัว Prebiotic เนี่ยก็คือเป็นอาหารของเชื้อจุลินทรีย์นั่นเองนะคะยี่ห้อเหล่านี้เนี่ยสามารถช่วยได้ในเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้ ใช้ได้ในคนที่มีอาการท้องผูก ท้องเสีย แล้วก็คนที่มีอาการลำไส้แปรปรวน เพราะว่ามันจะช่วยลดอาการอักเสบของลำไส้ แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการปวดท้องได้นะคะ และนอกจากนี้เนี่ยยี่ห้อเหล่านี้ก็จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้ เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้ได้ในคนที่เป็นภูมิแพ้นะคะ ส่วนการรับประทานเนี่ยในหนึ่งวันเราจะต้องรับประทานให้ได้ หนึ่งหมื่น ล้านตัวต่อวัน หรือว่า หนึ่งหมื่น ล้าน ซี เอฟ ยู ต่อวันนะคะ ซึ่งแต่ละยี่ห้อเนี่ยจะมีปริมาณเชื้อจุลินทรีย์ที่ไม่เท่ากัน เราก็ต้องสังเกตดูข้างบรรจุภัณฑ์ แล้วก็รับประทานให้ได้ปริมาณที่แนะนำต่อวันนะคะ ส่วนเวลาในการรับประทานเราควรจะรับประทานตอนที่ท้องว่าง เพราะว่าบางทีอาหารเนี่ยมันไปรบกวนคุณภาพของเชื้อจุลินทรีย์ อาจจะทำให้เชื้อจุลินทรีย์ตายได้ โดยเฉพาะเครื่องดื่มที่มีความร้อนนะคะ เพราะความร้อนเนี่ยจะไปทำให้เชื้อจุลินทรีย์หมดสภาพนั่นเองค่ะ
อืมข้อมูลครบถ้วนมากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีมากค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ